เป็นไงบีมอร่อยไหม อิ่มไหม
อิ่มแต่ไม่อร่อย
ยังไม่อร่อย
เนี่ยนึกว่าหมูฟักทอง
ฟักทองโอ้ ก็มันเป็นสลัดบาร์ตรงนั้นเนี่ยใคร
เอาไหม
ไม่เอา
เอาเหอะ
ไม่เอา
เอาเหอะ
บอ ถามยายโต้ซิยายโต้อร่อยไหม
แล้วก็
อะไร
รอรอคำนี้มานานแล้ว
เบียมเอามาเถอะมา
ฮะ
เจี๊ยบ
บีมบีมบีมว่าตัวเนี้ยแลกกับน้อง
อ๋อ
อ่านั่นแหละแลกกับน้อง
แลกกับหมู
ไม่ไม่ไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอาเบียม
มันหกหมดแล้วลูกพอแล้วอย่าเล่น
บีมที่ไม่เอา
มันนิ้วมันบังมันเบิดอะไรเห็นว่านิ้วนิ้วมันบัง รุดมือ
เอาเนื้อก่อน
บีม
เนื้อหมูไปแลกเนื้อ
อร่อย เจนอร่อยไหมโอ้ย โดนบีมหลอก
อุ๊บโก
เอาห้ามขายนะ
เป็นไงเจนี่ อะไรอ่ะเจนี่กินอะไรเข้าไป
ฟักทองค่ะ
ฟักทอง อ้าวไหนบอกว่าอิ่มไง
แอบกินสเต็กเจน แซ่บ
แซ่บ
เอามา
เอาให้น้องให้น้อง บีม
เอาแย่งกันละ
แล้วตัวเองบอกว่าไม่กินแล้วไง
ต้องถามตาเชิดก่อน ครั้งแรกใช่ไหมคะที่มากินที่ร้านนี้
เอานี่ไป
เป็นไงบ้าง
รอบสองพี่บ่คือ
มามา
กลับไปกินตะบกหุ่งแล้วสิ อ๋อกระด้างมันน่าอยากกินเนาะตามใจนะ
ในรอบสิบปีเนาะ
เอ้า
เอาบีมเนี่ยบีมบีม
เลี้ยง
ความรู้สึกบีม
เป็นไงบ้างเบมวันนี้วันเกิดเบมเลี้ยงล่วงหน้าเลยนะเนี่ย เป็นไง
เอาเฟรนช์ฟรายมาให้ยายโต้หน่อย
บีมก็บอกครั้งแรกว่าไงนะบีมบอกบีมก็บอก
บีมน่ะหลายครั้งแล้วแต่บีมจำไม่ได้
โอ้ยเอาชิ้นเดียวเองเหรอ ให้น้อยจังเลย ไหนบอกว่าอิ่มแล้วไง
ไม่มีซอสดิ
นี่ ตอนนี้อร่อย
ต้องร้องต้องร้อง Happy Birthday ให้บีมไหม
ทำไม
แฮป แฮปแฮป
ทำไมอ่ะ
เอาคำเดียวเลย
อ่ะ อ่ะ
Happy birthday หนู
Happy Birthday หนู
นะ
อ่ะเจนนี่ร้องสิ
เอาอะ
เอาอะไรเหรออ่ะ
เอาใส่หนู
โอ้โหหนูเกิดเดือนตุลานี่ลูก เดือนนี้มันเดือน
พี่เบย์ไม่ได้เกิดนี้พี่เบย์ไม่ได้เกิดตอนนี้ได้
ไม่เกิดยังไม่เกิด
ก็เลี้ยงล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องเลี้ยงหลายรอบ
Happy birthday
พรุ่งนี้
จะอายุครบกี่ปีแล้วบีม
เสียบ
เจ็บ
เสียปี
เจ็บ
เขาจะเนี่ยหัว หัว
หัก
หัว
เจนนี่ยังไม่เกิด
หัก
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว เกิดละเกิดหลายหนแล้วไม่ดีหรอกน้ำ
สามบาทห้าสิบ
จ๊ะเอ๋
ไหนพูดยังไงนะสามานะสิ
สามบาทห้าสิบ
ไม่ใช่ต้องแบบนี้สามเหรียญห้าสิบ
โอ้ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยนมเหรอ มันมันย้อยอย่างนั้นนะ
ว้าย
อ่ะกินกินกินเสร็จแล้วก็หารเด้อ
เอาเอาเอา